แม่หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ
กินข้าวก่อนสิลูก
หุยเชอไปทำอะไรมาผู้ติดตามใน TikTok เยอะเลยนะเนี่ยรายได้คงเยอะเลยสินะ
แน่นอน งานเข้าอีกแล้ว วันนี้กินอะไรหมูกระทะปะ
ไปดิ ฉันอยากกินของฟรีพอดีเลย
เฮ้ย คุณครูส่งคะแนนมา เชอได้คะแนนเท่าไหร่อ่ะเราได้สิบนะ
เราก็ได้สิเหมือนกันนะ
เราก็ได้สิบเหมือนกัน
แล้วปัดล่ะ
เรายังไม่ได้ส่งเลยอะ
ฮัลโหล
หุยฟาร์มให้แกน่ารักจัง
ก็นิดนึงอะนะ พอดีว่าเป็นรุ่น Limited Edition น่ะ สั่งทำพิเศษมา
สั่งจากที่ไหนอะ
สนใจหรอ มีพิกัดร้านอยู่เดี๋ยวส่งไปให้ละกัน ไปก่อนนะ บาย
แม่คะกลับมาแล้วค่ะ
แม่คะขอตังค์ร้อยหนึ่ง ไม่มีเท่านี้นะลูก
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลเชอร์
ว่าไงปัด
เนี่ยเราอยากได้ iPad อะเธอพอจะมีงานอะไรแนะนำแล้วปะ
ปัดลองไปเล่น TikTok แบบเราดูดิ
อืมโอเคเราจะลองไปทำดูนะ
เชอทำไมแกทำแบบนี้ ทำไมแกแต่งตัวแบบนี้ ดูนี่สิ คลิปล่าสุดที่แกลงไปอ่ะ คนคอมเมนต์ด่าแกเสียหายหายเต็มไปหมด ทำไมแกทำแบบเนี้ย
ตาย เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆ ไม่คิดเลยว่าจะเป็นคนแบบนี้ น่าอายจริง
น้อง ไปเต้นในห้องพี่เปล่าจ๊ะ
หุ่นแบบนี้พี่ชอบชอบ
ฮัลโหลเชอร์ เนี่ยวันเนี้ยเราไปลองเต้น TikTok มา มันเหมือนไส้เดือนโดนน้ำร้อนลวกเลยอ่ะ <laughs> เชื่อว่าเราควรเต้นต่อดีปะ คือแบบมันเหมือนไส้เดือนอ่ะ <laughs> เฮ้ยเชอเชอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ตอบแต่อื้อๆอ่ะ เชอฮัลโหลเชอเชอ เชอ เชอ
ป้าทำอะไรอยู่อ่ะ
ปาดแม่ทำออเดอร์ไม่ทันแล้วนะ
เนี่ยเรากำลังถ่ายเสื้อลายใหม่ลง TikTok อยู่อ่ะเชื่อว่าสวยปะ
สวยดี
เธอช่วยไปโปรโมทเราหน่อยนะ